นี่ต่างๆมาวัดที่ไหนคะ
มาดูเป็ดค่ะ
จังหวัดอะไร
จังหวัด
สุ
สุก
สุพรรณ
หนูกลัวหมามากเลยค่ะ
อย่ากระทืบขานะ
ฮะ
ค่อยๆเดินนะคะ
อ่าไป
พ่อไปก่อน
เอ๊ะอาหารปลาตรงนี้ทุกคนคะดูอย่ามาพูดไอ้กลัว
ไปดูก่อนแล้วแม่ให้อาหารปลาไปเลยเป็นยังไงครับบรรยายเร็วเจออะไรมั่ง
เป็ดไอ้ยจับเด็กกับแม่
หันหน้ามาหาพ่อเร็วเป็ด
เป็ดค่ะ เป็ดอยู่ข้างหลังไปดูแล้ว
อ่าไปดูกันเลย
เฮ้ยสวัสดีทุกคน
โอ
ห้ามจับเด็กด้วย
้ อ่าไงเห็นไหมคือ
เฮ้ยนะนกเจ็ดคนเฮ้ยตรงนี้น่ากลัว
เอาไปดูซิไปดูซิ
ตรงนี้เขาทาสีใหม่
เป็นยังไงมั่งเอาดูไปดูตรงไหน
เฮ้ย
ไปดูตรงไหนไปดู
เขาปีนต้นไม้ไผ่
ดูสิ
ฮะ
อะไรลูก
โอ้ยลืม
จะต้องเลยอ้าว
ลืมลืมมาก่อนนู้นก่อนมา
เออขึ้นไปดูกระทะทองแดงลูกขึ้นไปเลยขึ้นไป
ตอนนี้เขาทำอะไรกัน มาดูไหม
เออ ไม่เป็นไรลูกเออ
ต้องแข่งเขาไปที่โยนเหรียญ
น่าโยนเหรียญให้มาดูด้วยโยนเหรียญ
น่ากลัว จะไปเถอะ
เออ ไม่เป็นไรลูกมีเหรียญก็โยนไปลูกอันสองอันใส่บาทไปลูก
เอาน้องขึ้นไปดู ขึ้นได้เหรอ
ได้ ใครขึ้นโยนเหรียญ
เออเอาเชิญที่เลยจ้ะนะมีโอกาสมาร่วมทำบุญทำกุศลกันได้นะครับ เอ่อมาร่วมเป็นเจ้าภาพจะซื้อที่ดินซื้อกระเบื้องสร้างโบสถ์สร้างพระนอน สร้างโรงศพก็มาเขียนชื่อได้เลยจ้ะสิบบาทยี่สิบบาทก็ทำกันได้ลูกนะมีน้อยทำน้อย เอ่อการบุญการกุศลเราไม่ได้กล่ไม่ได้เกณฑ์กัน
พ่อถ่ายแล้วยังไงโยนเหรียญแล้ว
โยนเหรียญไม่ลงเลยค่ะ
อ้าวลงแล้วเลยคะโอ้
อ่ะไปดูนะ.